บทกวีชื่อสุภาพบุรุษศรีบูรพา ผู้ใดเกิดมาเป็นสุภาพบุรุษ คือมนุษย์ผู้สร้างค่ามหาศาล รักชาติรักแผ่นดินด้วยจิตวิญญาณ รักผู้คนดลบันดาลสารติธรรม ผู้ใดเกิดมาเพื่อผู้อื่น คอยหยิบยื่นแม้ยามโศกโลกระส่ำ ใช้ปากกาเปิดปมเป็นคมคำ ถูกจองจำแต่หัวใจไม่จำนน เป็นนักคิดนักเขียนและนักข่าว เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ยุคช่อฉน เป็นผู้กล้าท้าอธรรมไม่จำทน เป็นบุคคลตัวอย่างหนึ่งในร้อย มนุษยภาพจุดประกายได้ลึกล้ำ ความเป็นธรรมสังคมไทยไม่อ่อนด้อย ข้างหลังภาพงามบรรเจิดแสนเพลิดพร้อย แลไปข้างหน้า ทุกหยาดถ้อยพลอยพลั่งพลู ขอแรงหน่อยเถอะนะประชาชน อย่านิ่งเฉยยอมจำนนยอมทนอยู่ ความถูกต้องยุติธรรมนำเชิดชู สามัคคีร่วมต่อสู้หมู่ภัยพาน ลูกผู้ชายคนดีศรีบูรพา ถูกตราหน้าว่ากบฏดังกล่าวขาน ต้องลี้ภัยไกลโพ้นเพราะหมู่มาร เป็นตำนานสันติภาพปราบอธรรม สงครามชีวิตลิขิตไว้ โลกไม่ลืม บทประพันธ์อันเปรมปลื้มแสนดื่มด่ำ จนกว่าเราจะพบกันอีกตามแรงกรรม เยียวยาประโลมคำฉ่ำหทัย ครบวาระ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีศรีบูรพา ยังตรึงตรางามล้ำยุคทุกสมัย คือสุภาพบุรุษล้ำค่าจารึกไว้ กราบด้วยใจน้อมคารวะศรีบูรพา ขอบคุณค่ะ